โอ้ขนาด 32
สวัสดีครับ วันนี้มาสอนวิธีการแกะหอยเม่นนะครับ อุปกรณ์ที่มีต้องมีนะครับ คืออันนี้ ที่คีบนะครับ1อัน แล้วก็2กรรไกรนะครับ ก่อนแกะจะเป็นอย่างนี้ เลาะระหว่างขอบปากนะครับ เลาะไปเรื่อยๆนะครับเลาะ เสร็จแล้วปุ๊บคีบปากมันออก นะครับ และระหว่าง จะเลาะ ตัวให้เหมือนถ้วยนะครับต้องตัดข้างในระวังไข่นะครับ
มันจะเป็นเหมือนฟันตรงนี้ครับ
มันจะเป็นเหมือนฟัน
เหมือนฟันเด็กขึ้นมาใหม่ให้ตัดเอาตรงนั้นออกแล้วก็
แล้วก็ค่อยๆเลาะนะครับค่อยๆเลาะระวังไข่ข้างในด้วยนะครับ ถ้าบางตัวที่มีไข่แน่นๆนะครับ มันจะโดนไข่เสียหายได้
ใช้กรรไกรแบบนี้ไม่ได้เลย
ใช้ กรรไกรแบบนี้ไม่ได้ครับต้องหาที่คีบแบบนี้ครับ และเป็นตัวงอ นะฮะตัวนี้ไข่สวยอยู่นะครับ นะเวลาเลาะระวังไข่นิดนึงเนาะนี่ช่วงนี้นี่มันจะมีไข่ยื่นออกมาช่วงนี้เห็นไหม นะครับ ก็ค่อยๆเลาะนะครับ เลาะ แต่งให้สวยนะครับแต่งให้เป็นคล้ายๆถ้วยนะครับ
แต่เอาตรงๆเลยไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่ามัน
ฟันเป็นเหมือนสับปะรดเหมือนตาสับปะรดมันจะไม่ตรงกัน
ครับอันนี้คือสอนคร่าวๆนะ ข่าวเรียนได้เลย แล้วก็เสร็จแล้วนะครับเลาะเสร็จแล้วเราก็เขี่ยพวกไส้มันออกจากเนื้อไข่นะครับ เขี่ยแบบนี้นะครับระวังโดนไข่มันด้วยนะครับเวลาเขี่ย นะครับลาก เขี่ยลากมาจุดศูนย์รวมตรงที่กลางๆตัวนะครับ ครับแบบนี้เลย ที่เราเขี่ยออกนี่คือเครื่องในมันนะครับ
เครื่องในไก่
เวลาเราเขี่ยเราระวังนิดนึง มันจะโดนไข่มันเสร็จแล้วก็คว่ำตัว ปึ๊บแล้วก็ล้างน้ำทะเล นี่ทำแบบนี้เลยนี่มันจะเป็นออกเป็นเส้นๆนี้เลยออกง่าย นะฮะ ระหว่างล้างตัวนะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำทะเลนะครับเอาน้ำจืดละลายเกลือเยอะๆนะครับ คือแล้วก็ชิมดูว่ามันเค็มหรือยังน้ำนะครับ ต้องน้ำเค็มเท่านั้นนะครับล้าง
กินยากไปมันก็
นะฮะนี่แล้วก็คีบ ให้เอี่ยมนะครับ พวกเส้นอะไรที่มันดำๆให้เหลือแค่ไข่เหลืองๆ นะฮะ
อัดวิดีโอ
วิดีโอ สอนลูกค้า หรือถ้าไม่เข้าใจ เชิญมาพบกับผมได้เลย นะครับมาเรียนกันใกล้ๆเลยดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายเนาะ เผื่อในวิดีโอไม่เข้าใจ แล้วก็คีบ เสร็จแล้วแล้วก็เอาน้ำ ใส่หน่อยจะได้คีบง่าย เอ็ม ต้องความใหม่อีกแล้วนะเนี่ย ครับคีบ ดำๆออก พยายามระมัดระวังอย่าให้โดนเนื้อไข่นะครับพยายาม คือต้องใช้เวลานิดนึง ก็ใหม่ๆก็ลองหัดกัน นะครับ ลากจนเส้นจนหมด นี่เลย โอเคครับจนเกลี้ยงแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นะฮะนี่แหละครับพร้อมเสิร์ฟได้เลยสวัสดีครับ